มาต่อที่คู่ที่ห้าของรายการ ก้องโพชัยลาวล้านสร้างครับพี่น้องนักชกจากสปปลาวครับ กางเกงสีดำฝั่งซ้ายครับเจอกับพญาครุฑ เสือจันทกมวยไทยครับนักชกจากสงขลาครับกติกามวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เรทก่อนชกพญาครุฑนี่ต่อห้าสองครับแม่จังหวะเสียหลักเป๋ไปในจังหวะโดนบวกสองอีกทีจับมาพญาครุฑว่าจังไหนว่าท่านได้ตีกรรมการแยกก่อนครับ แหม ก้องโพชัยแรกๆเนี่ยดูว่าเครื่องเนี่ยติดช้าไปหน่อยครับนี่ แต่เร่งมาช่วงยกสองแล้วทำได้ดีครับและยกสามนี้ชิงดำไกลๆจนมันมีจังหวะที่ เกมมันมาพลิกมาเปลี่ยนนะครับช่วงจังหวะที่เจ้าก้องโพชัยเนี่ยขยับขยับ เดินเข้ามาครับแล้วก็มีจังหวะไปบวกไปแลกจับตาดูให้ดีครับผู้ชมครับจังหวะพลิกเกมครับ ขยับมาสมัดซ้ายทีแล้วศอกขวาจังหวะนี้กรรมการไม่นับครับ ยังให้โอกาสครับ จังหวะที่เจ้าก้องโพชัยโดนศอกซ้ายของพญาครุฑครับปีนเข้า โอ้โห ดูเกมมาพลิกเนี่ยครับ จากเกมคู่ขี้แล้วหาตัวชนะครับ ศอกนี้เข้าไปนี่กรรมการยิ้มเลยครับ นึกในใจว่า น่าจะทำงานสบายแล้วว่าอย่างนั้นครับ ไปพลาดดอกนั้นเลยทางด้านของเจ้าก้องโพชัยครับ ผู้นี้ยังสี่นิ้วเส้เขาพร้อมหมุนี่เพื่อนน่ะ อมอนมาเตะหลุดครับเตะซ้ายอีกทีครับพญาครุฑก็เอาตัวรอดนะครับช่วงท้ายๆปลายๆครับ หมัดซ้าย เครื่องร้อนช้าครับก้องโพชัยครับนี่ครับโดนสลับขาเตะไปครับ อ่ะสุดท้ายครับ คะแนนนี่เอกฉันท์สามเสียงเลยครับเป็นทางด้านของเจ้าพญาครุฑ